หนูว่าได้ทุกคนทุกคนเชื่อหนูมาคือทุกคนอาจจะบอกว่ามันไม่ได้ แต่หนูว่าได้ หนูเชื่อว่า อารินเนี่ยนะ เป็นคนดี มีจิตใจ ที่งดงาม หนูเชื่อมั่นว่าหนูจะได้กิน ของกินจากอารินไอโออาริน
ว่าไง
เธอจะฟังคำขอของฉันในฐานะฮีโร่ใช่ไหม
ฉันไม่ได้เป็นฮีโร่ ฉันเป็นจอมมารยังไงล่ะ โอ้โห
อาจารย์เงินท่านก็คงจะฟังคำร้องขอของข้าได้สินะ
งั้นลองบอกข้ามาสิ เจ้าชนชั้น อ่า ไม่อยากใช้คำว่าต่ำ อ่า ชนชั้นกลาง ไหนเจ้าบอกข้ามาสิ ว่าเจ้าต้องการสิ่งใด
ข้าต้องการ ตังกินข้าว
เออเมื่อกี้เหมือนสัญญาณจะหลุดไปอะเมื่อกี้พูดว่าไงนะ
ข้าต้องการ ข้าต้องการตังกินข้าว
อีกแล้วมิวทำไงดี
อารินนี่เธอกำลังกลัวฉันอยู่สินะฉันต้องการข้าวนะอาริน
บ้านฉันอะ ไม่มี ข้าวหรอกนะ แต่ถ้าเธอต้องการคาร์โบไฮเดรต ฉันมี มามู่อยู่หนึ่งลัง เธออยากได้หรือเปล่า
สิ้นหวังชะมัด
เธอกำลังจะบอกว่าจอมมารคนนี้ใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังอย่างนั้นเหรอ
ข้าไม่ได้พูดแต่ว่า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนี่นะท่านจอมมาร ท่านจอมมารใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังชะมัด
เจ้าไม่รู้หรอกว่าเมื่อครู่ข้าเพิ่งจะทานอะไรไป
ทานอะไร
มามู่ผัด
ผัดกับอะไร
ผัดกับเครื่องปรุงของมันยังไงล่ะ
เธอ
ก่อนที่จะ โรยด้วย หอยอบกรอบ
หอยอบกรอบคืออะไร
เขาเขียนว่าหอยลายอบกรอบรสกระเทียม
แป๊บนึงนะมันคืออะไรนะ search แป๊บหอยลายอบไอ้มันมีจริงด้วย
มันอร่อยด้วยมิว
ก็มันมี จริงๆด้วยว่ะ
มันอร่อยด้วย
เธอซื้อมาจาก
มันอร่อยด้วย
เธอหาซื้อมาจากไหนอ่ะ ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยฉันเพิ่งรู้มันมีอะไรอย่างนี้บนโลกใบนี้ตอนที่เธอบอกนี่แหละไอ้บ้าเอ้
เธอ
ย
มันราคาถูกแล้วกินกับมามู่อร่อยมาก
อ้า ว เธอรู้ไหมทั้งชีวิตฉันไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อนเลย
ฉันดีใจนะที่ได้นำเสนอสิ่งดีๆให้กับเธอ
น่าสนใจอารินเธอมีอย่างอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่หอยลายอบกรอบ
หนังไก่ทอด
เดี๋ยวนี้เธอยังหาซื้อหนังไก่ทอดได้อีกเหรอ
เฮ้อในเซเว่นก็มีหนังไก่ทอดอะ
จริงเหรอฉันไม่เคยเดินเจอเซเว่นแล้วเจอหนังไก่ทอดเลยนะเว้ย
มิ มิวเซเว่นตรงหน้าปากซอยบ้านเรามันก็มี
ฉันไม่เคยเจอเลยเซเว่นมันมีขายหนังไก่ทอดด้วยเหรอวะ
ให้ตายเถอะมิวเธอมองอะไรบ้างเวลาเข้าไปนะ
ฉันไม่เคยเห็นเลยหนังไก่ทอดอ่ะ
ไม่มีมิว
งั้นเธอทำให้ฉันกินได้ไหม
ทำอะไร
มามู
ฉันถามจริงนะมิวเธอต้องมามู่ให้เป็นเหรอ
ฉันทำอาหารเก่งมากเว้ยแต่ฉันไม่เคยกินแบบใส่หอยหรือใส่เห็ดหรือใส่อะไรก็ฉันไม่เคยกิน
เธอฟังฉันนะมิวเธอก็แค่ทำมันตามปกติแล้วก็ลอยลงไปข้างบนแค่นั้นแหละ
ฉันแค่กำลังหาเรื่องกินข้าวฟรีฉันก็เลยขอให้เธอทำให้เว้ย
เธอก็เดินเข้าไปหยิบมามู่บ้านฉันไปเลยเธอก็ได้
เธอก็ทำให้ฉันกินดิ
ไม่ทำ
เธอไม่รักฉันแล้วเหรอ
ไม่
เธอไม่รักฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ชอบคนต้มมามู่ไม่เป็น
ฉันตู้มันฟรี
แล้วจะให้ฉันต้มให้
ถ้าคนที่เรารักทำให้มันก็คงอร่อยไปทุกอย่างนั่นแหละ
เฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เพื่อนรัก
รักมากปะ
รักมาก
น้ำเสียงดูไม่จริงใจเลยอะ
รักมาก
ขออีกหน่อยดิ
รักมาก รักมากมากโอเค รักมาก
โอเคได้ยินคำว่ารักจากมิวพอใจละบาย
เอา สรุปเรา เราจะได้กินข้าวฟรีไหมคะหรือเราจะไม่ได้กิน หลอกให้พูดว่ารักแล้วจากไป อันนี้จริงเขาหลอกให้หนูพูดว่ารักเขาแล้วเขาก็จากหนูไปอ่ะ เธอไม่รักฉันแล้วสินะอารินเดี๋ยวเราจะต้องมาเคลียร์กันเดี๋ยวเราจะต้องมาเคลียร์กันแน่นอนหลังจากจบไลฟ์นี้เราจะต้องไปเคลียร์กับทุกคนให้เจ้าผู้คนใจร้ายเห็นไหมบ้านอีเสียไก่มีแต่คนร้ายร้ายบ้านเลเจนมีแต่คนดี